สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ KKU Future Skill Podcast วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ โดยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง เคยไหมคะที่บางครั้งเราอยากจะพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร หรือเราอาจจะมีไอเดียอยู่บ้าง แต่ไม่แน่ใจว่าจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ได้จริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กระบวนการ Design Thinking เพื่อนำไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ กันค่ะ ก่อนอื่นพี่สุภาพขอถามคำถามง่ายๆนะคะ น้องๆคิดว่า Design Thinking คืออะไร ลองตอบคำถามนี้ในใจหรือจะลองหาคำตอบในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ค่ะ Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบคือกระบวนการที่เน้นการทำความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง โดยเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจผู้ใช้หรือกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างแท้จริง ก่อนที่จะเริ่มคิดหาแนวทางแก้ไขปัญหา Design Thinking ไม่ใช่แค่การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สวยงามเท่านั้น แต่เป็นการมองปัญหาในมุมมองของผู้ใช้ เพื่อให้เราสามารถสร้างสรรค์โซลูชันที่ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาได้อย่างแท้จริง กระบวนการ Design Thinking ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ 1. Empathy เห็นอกเห็นใจ ขั้นตอนแรกคือการทำความเข้าใจผู้ใช้หรือกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างลึกซึ้ง โดยการสังเกตสัมภาษณ์หรือทำแบบสอบถามเพื่อให้เข้าใจความต้องการปัญหาและความรู้สึกของพวกเขาการ Empathy ไม่ใช่แค่การฟัง แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงคิดและรู้สึกแบบนั้น 2. Define กำหนดปัญหา เมื่อเราเข้าใจผู้ใช้แล้วเราจะนำข้อมูลที่ได้จากการ Empathy มาวิเคราะห์และกำหนดปัญหาที่เราต้องการแก้ไขให้ชัดเจน การ define ปัญหาที่ถูกต้องจะช่วยให้เราหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด 3. Ideate ระดมความคิด ขั้นตอนนี้เราจะระดมความคิดเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย โดยไม่จำกัดไอเดียเราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเสนอความคิดเห็นได้อย่างอิสระ เพื่อให้ได้ไอเดียที่สร้างสรรค์และแตกต่าง 4. Prototype สร้างต้นแบบ เมื่อเราได้ไอเดียที่น่าสนใจแล้ว เราจะสร้างต้นแบบของแนวทางแก้ไขปัญหาที่เลือกไว้ ต้นแบบอาจจะเป็นแค่ภาพสเก็ตช์หรือโมเดลอย่างง่ายเพื่อนำไปทดสอบกับผู้ใช้ 5. Test ทดสอบ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำต้นแบบไปทดสอบกับผู้ใช้ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและนำมาปรับปรุงแก้ไข เราจะนำข้อเสนอแนะจากผู้ใช้มาพัฒนาต้นแบบให้ดียิ่งขึ้น กระบวนการ Design Thinking เป็นกระบวนการที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม โดยเน้นการทำซ้ำและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะต้องกลับไปทำความเข้าใจผู้ใช้อีกครั้ง หากพบว่าต้นแบบของเรายังไม่ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขา แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ Design Thinking Design Thinking ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด เพราะเราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจปัญหาและความต้องการของผู้ใช้อย่างแท้จริง ทำให้เราสามารถออกแบบโซลูชันที่ตอบโจทย์และสร้างคุณค่าให้กับพวกเขาได้ นอกจากนี้ Design Thinking ยังช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เพราะเราเปิดโอกาสให้มีการระดมความคิดอย่างอิสระ และมีการสร้างต้นแบบเพื่อทดสอบไอเดียต่างๆ Design Thinking มีประโยชน์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็น ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง การ Empathize ช่วยให้เราเข้าใจความต้องการปัญหาและความรู้สึกของผู้ใช้ทำให้เราสามารถกำหนดปัญหาได้อย่างชัดเจน ช่วยให้เราคิดไอเดียได้หลากหลาย การ Ideate ช่วยให้เราคิดไอเดียได้อย่างอิสระ โดยไม่จำกัดความคิดทำให้เราได้แนวทางแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย ช่วยให้เราสร้างโซลูชันที่ตอบโจทย์ การ prototype และ test ช่วยให้เราทดสอบไอเดียต่างๆ และปรับปรุงแก้ไขจนได้โซลูชันที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เรานำ Design Thinking ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเทคนิคมากมายเลยค่ะที่นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญได้คิดค้นขึ้นมา Empathy Map เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจความคิด ความรู้สึกและพฤติกรรมของผู้ใช้โดยการสร้างแผนผังที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ผู้ใช้คิด รู้สึกพูดและทำ Customer Journey Map เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์ของผู้ใช้ในการใช้สินค้าหรือบริการของเรา โดยการวาดแผนผังที่แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนต่างๆ ที่ผู้ใช้ต้องเจอ Brainstorming เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราสร้างไอเดียได้อย่างรวดเร็วและหลากหลาย โดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนเสนอความคิดเห็นได้อย่างอิสระ Prototyping เป็นการสร้างต้นแบบอย่างง่ายเพื่อทดสอบไอเดียต่างๆ ต้นแบบอาจจะเป็นแค่ภาพสเกจหรือโมเดลอย่างง่าย User Testing เป็นการนำต้นแบบไปทดสอบกับผู้ใช้ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและนำมาปรับปรุงแก้ไข ตัวอย่างการนำ Design Thinking ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลองใช้ Design Thinking ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ โดยเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ เช่นหากเราต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับเรียนรู้ภาษา เราอาจจะเริ่มต้นจากการสัมภาษณ์ผู้ที่ต้องการเรียนรู้ภาษา เพื่อทำความเข้าใจว่าพวกเขาต้องการอะไร และมีปัญหาอะไรในการเรียนรู้ภาษา การปรับปรุงบริการ ลองใช้ Design Thinking ในการปรับปรุงบริการที่มีอยู่ โดยการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้า เช่นหากเราต้องการปรับปรุงบริการของร้านอาหาร เราอาจจะเริ่มต้นจากการสังเกตพฤติกรรมของลูกค้า และสอบถามความคิดเห็นของพวกเขาเกี่ยวกับอาหารและบริการ การแก้ไขปัญหา ลองใช้ Design Thinking ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน โดยการทำความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง และหาแนวทางแก้ไขที่สร้างสรรค์ เช่น หากเรามีปัญหาในการจัดการเวลา เราอาจจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ว่าเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง และหาแนวทางในการจัดสรรเวลาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วงท้ายนี้พี่สุภาพมีคำถามชวนคิดมาฝากนะคะ น้องๆคิดว่า Design Thinking มีความสำคัญต่อการเรียนการทำงานและการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างคะ ลองตอบคำถามนี้ในใจดูนะคะ พี่สุภาพหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองนำกระบวนการ Design Thinking ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราจะพบว่าเราทุกคนสามารถเป็นนักออกแบบที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ สุดท้ายนี้พี่สุภาพขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ปลดล็อกพลังความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัว และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียน การทำงานและการพัฒนาตนเองนะคะ พบกันใหม่ใน KKU Future Skill Podcast ตอนหน้าสวัสดีค่ะ